วันที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 โดยมีดร.บุรินทร์ สารีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วย นางสาวนันทิยา มูลเที่ยง และนางสาวชมพู ภูศรีนวล รองผู้อำนวยการ นำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษา และแนวทางการพัฒนาผู้เรียน พร้อมทั้งสอบถามปัญหาและข้อเสนอแนะ ในการพัฒนาผู้เรียนร่วมกัน ทั้งฝ่ายบริหาร ครูผู้สอน ผู้ปกครอง และนักสหวิชาชีพ อีกทั้งจัดกิจกรรมการให้ความรู้ผู้ปกครอง ในการพัฒนาผู้เรียน โดยนักสหวิชาชีพ ได้แก่ การปรับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยนักจิตวิทยา การกระตุ้นประสาทสัมผัสของผู้เรียน และการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของผู้เรียน โดยนักกิจกรรมบำบัด และสาธิตการบำบัดอาการปวดคอ ไหล่ และสะโพกเบื้องต้น โดยนักกายภาพบำบัด เพื่อส่งเสริมให้ผู้ปกครองสามารถดูแลตนเอง และพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มตามศักยภาพ